สวัสดีนะครับพี่พี่องอาจธนบุรีนะครับวันนี้พามาดูพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีสองหนึ่งนะครับนะพระผงของฝันนะครับรุ่นนี้นะครับมีสร้างเนื้อใบลานกับเนื้อเกสรนะครับรวมกันทั้งหมด เก้าพัน องค์นะครับมีฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดพี่ๆจำหน้าหลวงพ่อแม่นนะเห็นไหมครับแก้มท่านจะอูมนะครับนะใบหูลึกๆแขนจะเรียวเล็กนะครับจะไม่อ้วนใหญ่มากนะครับนะอ่า นี่ครับตัวตัดเป็นเส้นเลยนะครับนะด้านข้างตัดเป็นเส้นการดูเบื้องต้นนะครับอ่าพระผงนะสุดท้ายจบที่มวลสารนะครับนี่ครับ อย่าลึกๆคราบแป้งเดิมๆนะครับส่วนมากนะครับรุ่นนี้นะครับณเวลาเขาปั๊มนะครับฝั่งนี้จะปิ้นขึ้นมาเยอะกว่าฝั่งนี้ ทุกองค์นะนะครับที่ผมสังเกตดูนะนะครับพี่ๆดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ อ่ามวลสารผุดเลยนะนี่นะครับ มีโทนหลายสีนะครับองค์นี้เป็นเกสรไม่ได้แช่น้ำมนต์นะครับ ถ้าไม่แช่น้ำมนต์เนื้อท่านก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับตัวตัดเป็นเส้นเลย อ่าเห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ อ่านะครับจำเนื้ออย่างนี้นะครับเนื้ออย่างนี้แท้เลยนะครับนะ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่มวลสารเยอะมากนะครับตัวหนังสือคมชัดยันคมชัดนะครับ อ่านี่นะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับจำมวลสารให้แม่นนะครับจำพิมพ์นะครับนะจำมวลสารนะครับ อ่าของเลียนแบบไม่เหมือนนะนะครับเราต้องสังเกตเนื้อนะครับสังเกตพิมพ์นะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับองอาจธนบุรีฝากแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ